สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลายแห่งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และ Netanyahu ลั่นต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาต่อไป เพื่อไม่ให้ฮามาสหายใจหายคอได้ แม้จะมีการเจรจาเรื่องตัวประกันหรือไม่ก็ตาม และกองทัพอิสราเอลขนข้าวขนน้ำให้กับผู้ป่วยและทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลนัสเซอร์ในฉนวนกาซาเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezballah หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ระเบิดแรงมากจริงๆนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลยังคงกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ ในงานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลจึงได้ใช้เครื่องบินรบเทพนะครับยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์โจมตีใส่ตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ โดยกำหนดเป้าหมายไปที่โครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่เมืองยารอนนะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่มีทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบห้า นะครับที่เป็นเครื่องบินรบเทพทั้งนั้นที่โจมตีด้วยระเบิด JDAM ยิงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้เกิดกลุ่มควันคุ้งขโมงไปบริเวณที่ระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับมองไกลๆยังเป็นภาพที่รุนแรงขนาดนี้อยู่ใกล้ๆชิ้นเนื้อไม่เหลือแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่กองทัพอิสราเอลนั้นขัดขวางหรือสกัดการโจมตีด้วยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับไม่ว่ากองทัพอิสราเอลจะยิงไปกี่ลูกก็ตามกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สกัดไม่ได้เลยและส่งผลให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah กินระเบิด JDAM ไปเต็มๆนะครับโดนประเคนไปเสื้อขนาดนั้นนะครับพี่น้องดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากและเสียฐานทหารฐานทัพและคลังอาวุธจำนวนมากนะครับจากการโจมตีที่แม่นยำของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ยิงระเบิด JDAM ใส่ไม่ยั้งแบบนี้และทางกองทัพอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพอิสราเอลนั้นยังได้ยิงปืนใหญ่ด้วยนะครับเพื่อโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah อีกแรงหนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองอันมาอันชาบและในพื้นที่เมืองอันดาฮิลาของประเทศเลบานอนนะครับที่เป็นที่ควบคุมของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ประจำการอยู่ในฐานทหารและโครงสร้างทางทหารดังกล่าวนะครับถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีไปเต็มๆนะครับเสียหายยับเยินราบนาสนไปเลยทีเดียวยิงไปกี่ลูกก็โดนทุกลูกนะครับงานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเดือดดับสยองไปเกิดหมายรายงานตัวกับมัจจุราชหรือโยวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้นำอิสราเอลนะครับนายกรัฐมนตรีเบนจามิน Netanyahu ได้ออกมาแถลงการนะครับว่าปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อให้มีหรือไม่มีข้อตกลงในการปล่อยตัวประกันก็ตาม โดยข่าวนี้รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ รายงานจากสำนักข่าว เจ โพสต์ ของสำนักข่าวต่างประเทศ รายงานคำพูดของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะครับ นายเบนจามิน Netanyahu ที่แปลได้ใจความคร่าวๆว่า จะไม่มีสิ่งใดทดแทนชัยชนะอย่างเด็ดขาด และจะไม่มีหนทางอื่นในการให้ได้ชัยชนะ นอกจากการกำจัดกองพันฮามาสในเมืองราฟา และพวกเราจะทำมันให้ถึงที่สุด ผมเองก็ต้องการข้อตกลงปล่อยตัวประกันเช่นกัน มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าเราได้ข้อตกลง และถึงแม้ว่าพวกเขาได้ทำตามข้อตกลงแล้วก็ตาม พวกเรากองทัพอิสราเอล ก็จะยังบุกเข้าไปในเมืองราฟาของฉนวนกาซาทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีกองพันประจำอยู่ในบริเวณนี้ให้หายไปจากแผนที่โลก และพวกเราจะไม่ตกลงต่อนานาชาติที่ออกมาสั่งการเกี่ยวกับข้อตกลงในอนาคตกับชาวปาเลสไตน์ผมได้พูดชัดเจนแล้วในคณะรัฐมนตรี และผมย้ำและเน้นย้ำไปยังทั้งโลกในคืนนี้เช่นกันว่าข้อตกลงจะทำให้บรรลุได้ก็ต่อเมื่อจะต้องผ่านการเจรจาโดยตรงระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายโดยไม่มีเงื่อนไขที่มาก่อนล่วงหน้า ก็เป็นคำแถลงการของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะครับ นายเบนจามิน Netanyahu นายกรัฐมนตรีอิสราเอลแถลงการไว้แบบนี้นะครับพี่น้อง คาดว่าจะทำการบุกเมืองราฟาไม่นานนี้นะครับ แม้ว่าจะมีข้อตกลงว่าจะปล่อยตัวประกันหรือไม่ปล่อยตัวประกันก็ตามนะครับ เพื่อกองทัพอิสราเอลจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทหารอิสราเอลนั้นไม่เพียงแต่จะบุกเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกนะครับ แต่ก็ยังได้มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อประชาชนชาวปาเลสไตน์เช่นกันนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลนั้นหรือกองกำลัง IDF ได้นำอาหารและอาหารทารกรวมถึงน้ำดื่มเข้าไปในโรงพยาบาลนัสเซอร์ในเมืองคานยูนิสนะครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ และคาดว่าจะมีน้ำมันดีเซลจะมาส่งด้วยนะครับ จะมาถึงในเวลาต่อมาไม่นาน โดยมีการประสานงานกันระหว่างสถานีตำรวจของฉนวนกาซานะครับ ไปยังองค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าพบผู้ก่อการร้ายฮามาสหลายสิบคนเข้ารับการผ่าตัดในโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยนะครับ และมีรายงานเสริมว่ามีตัวประกันชาวอิสราเอลก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีรายงานว่าช่วยเหลือตัวประกันได้หรือยังนะครับพี่น้อง แต่มีรายงานว่าเคยมีตัวประกันมารักษาที่นี่เหมือนกันนะครับ และถูกควบคุมตัวไว้ที่นี่เหมือนกันนะครับ ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ากองทัพอิสราเอลจะสามารถช่วยเหลือตัวประกันที่ยังหลบอยู่ในที่แห่งนี้ได้หรือไม่ หรือเคลื่อนย้ายออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้หรือยังนะครับ แต่ที่แน่คลิปเหล่านี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทหารอิสราเอลก็ช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่มีแต่การระเบิดทำลายฉนวนกาซาทีนะครับ แต่ก็มีการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ เพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ที่ไม่มีอาหารการกินที่ดีพอนะครับ ที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแย่งอาหารการกินไป จากการช่วยเหลือของ ยู เอ็น นะครับที่ฮามาสชอบปล้นอาหารการกินของชาวบ้านชาวปาเลสไตน์ไปให้พวกพ้องตัวเองนะครับแทนที่จะเอามาช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์แบบนี้จนส่งผลให้กองทัพอิสราเอลทนดูไม่ไหวจึงนำอาหารการกินมาช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ในที่สุดนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับในฉนวนกาซาในเมืองคานยูนิสนะครับใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินเลยทีเดียวโดนซัดตึ้มด้วยระเบิด JDAM ของกองทัพอากาศอิสราเอลจนส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ประจำการอยู่ในตึกอาคารดังกล่าวที่เป็นฐานก่อการร้ายรวมถึงเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากเลยนะครับพี่น้องใส่ไม่ยั้งแบบนี้ไม่น่ารอดแน่นอนโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานในคลิปนี้รายงานไว้ว่ายังคงมีการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นในเมืองคานยูนิสต่อไปบริเวณใจกลางและทางเหนือของเมืองคานยูนิสโดยได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายสิบคนในช่วงวันที่ผ่านมานะครับและพบการสู้รบและอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากด้วยโดยมีเหตุการณ์ที่กองพลที่ เก้าสิบแปด ของกองทัพอิสราเอลยังคงปฏิบัติการในพื้นที่คานยูนิสและทางทิศตะวันตกในเมืองคานยูนิสนะครับและในช่วงวันที่ผ่านมาได้กำหนดเป้าหมายไปที่โครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและสามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากนะครับและพบการสู้รบที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในอาคารต่างๆนะครับโจมตีใส่ทหารอิสราเอลแต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลนะครับเรียกให้กองทัพอากาศอิสราเอล มาโจมตีนะครับโดยยิงระเบิด JDAM และอาวุธหนักต่างๆทั้งอาปาเช่นะครับและเครื่องบินรบเทพ เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า รวมถึงโดรนโจมตีนะครับโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียวจนทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากจากผลกรรมที่ตามสนองพวกฮามาสเองนะครับเพราะว่าหมาไอ้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ